สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับ Microsoft Excel นะครับ วันนี้จะมาดูเทคนิคนะครับในการสร้าง Pivot Table หรือตารางสำหรับสรุปข้อมูลนะครับ ซึ่งมีลักษณะก็คือเรามีข้อมูลดิบนะครับ เป็นตารางยอดขายจากจังหวัดต่างๆ ในภาคต่างๆนะครับ และรายการสินค้าต่างๆเนี่ยรวมกันอยู่เต็มไปหมดเลยนะครับ แต่อยากจะสรุปให้เข้าใจง่ายนะครับ และเรียกดูได้แบบดูดาวนะครับ หรือสามารถดูได้ว่าภาคเหนือจังหวัดอะไรบ้าง แต่ละจังหวัดเนี่ยขายได้เท่าไหร่นะครับ ในลักษณะนี้เลยนะครับ มีความสามารถในการคลิกนะครับ เพื่อที่จะรวมข้อมูลแบบสรุปแบบนี้ก็ได้ หรือจะดิวดาวลงมานะครับ ในรายจังหวัดก็ได้ วิธีการนะครับ ผมจะลบไปก่อน ให้ทุกคนลากคลุมนะครับ หรือกด คอนโทรล A เพื่อคลุมเขตของข้อมูลในตารางเดิมของเรานะครับ จากนั้นไปที่เมนูแทรกหรือ insert pivot table อันนี้นะครับ สามารถที่จะสร้างตาราง pivot เนี่ยได้จากชีตนี้เลยนะครับ หรือจะไปสร้างไว้ที่ชีตใหม่ก็ได้ เราใช้ worksheet ที่มีอยู่ จากนั้นนะครับ คลิกลูกศรขึ้น เลือกตำแหน่งว่าจะเอา pivot table เนี่ยไปวางไว้ตรงไหนนะครับ คลิกไปปุ๊บหนึ่งช่องพอนะครับ กดตกลงมันก็จะสร้างให้แบบนี้เป็นว่างๆนะครับ ผมจะนำยอดขายนะครับสังเกตทางด้านขวานะครับ จะเป็น panel สำหรับบริหารจัดการ pivot table นะครับนำยอดขายเนี่ยไปใส่ในค่านะครับ อาจจะมียอดขายมาแล้ว คือยอดขายทั้งหมดเลยนะครับ จากนั้นครับนำภาคนะครับ มาอยู่ในรายการแถวหรือโรตรงนี้นะครับ อ่ะมาละภาคเหนือเท่าไหร่ ภาคใต้เท่าไหร่ ภาคกลางเท่าไหร่นะครับ จากนั้นเนี่ยก็นำจังหวัดมาใส่ใต้ภาค เราก็จะได้เห็นว่าในภาคนี้มีจังหวัดอะไรบ้างขายได้เท่าไหร่นะครับ เสร็จแล้วอยากเรียกดูลึกไปอีกนะครับ เราก็เอารายการนะครับ คือรายการสินค้าของเราเนี่ยมาใส่ใต้จังหวัด ก็จะลงลึกได้ถึงขั้นว่าอ่าภาคเหนือจังหวัดเชียงใหม่ แล้วก็ลึกไปที่ว่าจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยขายดินสอเท่าไหร่ปากกาเท่าไหร่นะครับ สินค้าแต่ละรายการก็สามารถแยกได้นะครับ หรือเราจะรวมนะครับ ข้อมูลก็สามารถรวมได้แล้วนะครับ เช่นผมต้องการดูแค่ว่ากรุงเทพขายได้เท่าไหร่ โดยที่ไม่จำเป็นจะต้องมาดูว่าดินสอปากกาอย่างไรนะครับ ผมก็แค่คลิกลดระดับลงมาแบบนี้นะครับ หรือไม่เอาเอาแค่ภาคกลางขายได้เท่าไหร่ แบบนี้เลยนะครับ ลดระดับลงไปได้เรื่อยๆนะครับปึ๊บอ่า นี่เลยนะครับ อยากดูริวดาวนะครับ ดูลงลึกไป อ่า ภาคเหนือมีจังหวัดเชียงใหม่ขายได้อะไรได้บ้างดินสอปากกานะครับ หรือลดรูปแค่รายจังหวัดก็ได้นะครับแบบนี้ก็จะเป็นความสามารถนะครับของ Pivot Table นะครับ รวมถึงช่องเซลล์สุดท้ายแถวสุดท้ายเนี่ยก็จะรวมผลยอดขายรวมทั้งหมดให้เราด้วยนะครับ อันนี้เราสามารถแก้ไขได้นะครับ เป็นรายการ ยอดขายแบบนี้ก็ได้นะครับ ชื่อเขตอย่างนี้มีอยู่แล้วอ่างั้นเราต้องไม่ให้มันซ้ำกับชื่อคอลัมน์นะครับ รวมยอดขาย อ่ะนี่นะครับ เป็นตารางที่เราสามารถคลิกดูได้แล้วก็ปรับเปลี่ยนได้นะครับ นี่ก็เป็นเทคนิคในการสร้าง Pivot Table เบื้องต้นนะครับ ซึ่งสามารถทำอะไรได้อีกหลายอย่างเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันในคลิปต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับ